ล้างหน้าผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ วันนี้ธัญจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆเลย ในวิธีการที่เราจะล้างหน้าลูกค้าแบบไหนอย่างไร ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายที่สุด ผิวหน้าสะอาดที่สุด แล้วก็ไม่เพิ่มริ้วรอยให้กับลูกค้าค่ะ หัวใจด่านแรกเลยก็คือตัว therapist เองนะคะ ที่นวดคุณจะต้องถอดเครื่องประดับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแหวนนาฬิกานะ เพราะเวลาที่เรานวดหน้าแบบนี้แหวนที่เราใส่อาจจะข่วนหน้าลูกค้าได้ หรือกำไลหรือข้อมือหรือนาฬิกาเนี่ยมันจะไปกระทบหน้าลูกค้าได้ อาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้ และสำหรับตัวของคุณลูกค้าเองนะคะ ตุ้มหูควรถอด และสร้อยที่ใส่อยู่ก็ควรถอด เพราะเราต้องมีการนวดบริเวณลำคอด้วย ถ้าเราเนี่ยนวดไปแล้วมีสร้อยเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้และก่อนการล้างหน้าทุกครั้งเราต้องมีการเช็ดเครื่องสำอางก่อนค่ะ ในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ธัญก็จะใช้สำลีที่ใช้ 5 แผ่นแบบนี้จุ่มลงไปในน้ำ จุ่มลงไปในน้ำใช้ ฟองน้ำซับแบบนี้นะคะ แล้วก็ บีบ เวลาบีบห้ามมีเสียง บีบเบาที่สุด หรือเป็นไปได้นะคะ เราทำแบบนี้รอลูกค้าไว้เลย อย่ามีเสียงนะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จ เราก็ใช้ตัวน้ำมันมะพร้าว หยดไป 4-5 หยด แล้วก็หมุน สำลี บีบอย่าให้มีเสียง ให้ลูกค้ารู้สึกสบายผ่อนคลายที่สุด เริ่มต้นนะคะ เวลาที่เราสำลีมาเราก็มาวางไว้อย่างนี้ เราใช้2แผ่น แปะลงที่ ดวงตา แล้วก็ใช้ นิ้วมือของเรา4นิ้ววางลงเบาๆ 1 2 3 ท่านี้จะช่วยหมุน นวดผ่อนคลายบริเวณดวงตาด้วย กดเบาๆ อย่ากดแรงผิวบริเวณรอบดวงตาเป็นผิวที่บอบบางมาก และลูดออก เวลาลูดอย่าตวัดมือ ลูกค้าจะรู้สึกไม่สบาย อีกทีนะ 1 2 3 ค่อยๆ และลูดออก ถ้าลูกค้าแต่งหน้ามาหนักนะคะ เราก็จับพลิกอีกด้านหนึ่ง ลูดออก เช็ดบริเวณรอบดวงตาอีกทีนึง เวลาจับนะคะสำหรับลูกค้าที่อายุเยอะแล้ว ผิวมีความหย่อนคล้อย เราจับ เลี้ยงไปด้วย ค่อยๆเช็ด ใช้สำลี พลิกได้ หลังจากนั้นอีกข้างหนึ่ง เช็ดค่ะ มาคาร่า หลังจากนั้นนะคะใช้สำลี2แผ่น เวลาเช็ด ทำให้ท่าต่อเนื่อง smooth กัน ค่อยๆเก็บรายละเอียด เช็ดริมฝีปาก อีกรอบหนึ่ง ถ้าลูกค้าแต่งหน้ามาเยอะนะคะเราควรที่จะเช็ดอีกรอบ เวลาเทอราปิสที่ทำนะคะควรโยกตัวไปด้วย ลูกค้าจะรู้สึกสบาย แล้วตัวเราเองจะไม่เมื่อยจะไม่เกร็งด้วยนะคะ พลังงานของคนนวดสำคัญมาก ในขณะที่เรานวดนี่ค่ะควรเปิดเพลงผ่อนคลายให้กับลูกค้า และตัวเราเองเนี่ยค่ะคนนวดก็ควรที่จะมีอารมณ์ที่ผ่อนคลายในขณะการให้บริการลูกค้า ให้บริการลูกค้าด้วยความสุข เพราะการที่เราใช้มือของเราสัมผัสเนี่ยลูกค้าจะรับรู้ได้เลยว่าเราตั้งใจทำให้ลูกค้าไหม จับปากเช็ด หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ฟองน้ำ ชุบน้ำ เช็ดแบบนี้นะคะ เช็ดเครื่องสำอางอีกรอบ หมุนฟองน้ำโปะบริเวณรอบดวงตา เวลาหมุนรอบดวงตานะคะใช้นิ้วมือ4นิ้ววางเบาๆและรูดออก หลังจากนั้นเก็บรายละเอียดด้านข้างเวลาเก็บรายละเอียดด้านข้าง45องศา เวลาทำรีดไปให้สุดลูกค้าจะรู้สึกสบายและผ่อนคลายมาก คลีนซิ่งนะคะเราควรที่จะใส่ ถ้วยไว้เลยแต้มคลีนซิ่งแตะ หน้าผาก จมูก คางครีมที่เหลือ แตะแก้มสองข้างและเกลี่ย หมุนวนเบาๆอย่าใช้ความรุนแรง อันนี้คือการเกลี่ยครีม แตะลงเบาๆที่ผิว อันนี้ขั้นตอนในการเกลี่ยครีมให้ทั่วผิวหน้า หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นล้างหน้า เวลาเริ่มต้นล้าง 4 5 คลีนซิ่งหมุนวนเบาๆ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงลูกค้าจะรู้สึกสบายและผ่อนคลาย นอกจากเป็นการทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมบนใบหน้าได้ด้วย ไหมคะอันนี้พวงแก้มเล็ก เราจะไม่ขึ้นมาถึงขนาดนี้ถ้าขึ้นมาถึงขนาดนี้จะทำให้เกิดริ้วรอยเราแค่หมุนวนเล็กๆตรงนี้พอ หลังจากนั้นเราก็มาช่วง บริเวณตรงโหนกแก้มช่วงนี้ให้ระวังมากที่สุดเพราะเป็นผิวที่บอบบางถ้าคุณทำแบบรุนแรงจะทำให้เกิดเม็ดสีผิวเมลานินได้ก็คือการเกิดฝ้ากระที่ชัดขึ้น และมาที่จมูก เบาๆนะคะ ไม่ใช้ความรุนแรงบนผิวหน้า และหลังจากนั้นตรงหน้าผากหมุนวนกว้าง ถ้าเราหมุนวนแคบลูกค้าจะรู้สึกไม่สบาย ยิ่งเราทำให้ลูกค้าสบายมากเท่าไหร่ ลูกค้าก็พึงพอใจในการที่จะรับบริการเรามากเท่านั้น ตอนนี้หุ่นเราหลับแล้ว สบายไม่สบายไม่ต้องพูดนะคะ หุ่นเราหลับแล้วค่ะ หลับไม่หลับมีเสียงกรนด้วย ใครเจอมือทันทุกคนนะคะ หลับหมด ค่อยๆทำ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำในอุณหภูมิปกติ เวลาที่เราบีบน้ำอย่าเสียงดังนะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเช็ด อย่าเช็ดแรง พลิกฟองน้ำโปะลง ที่รอบดวงตา แล้วก็ ลากออก เก็บรายละเอียดด้านข้าง เก็บตรงซอกจมูก ปีกจมูกให้หมดนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ คุณก็ได้ผิวหน้าสวยใสให้กับคุณลูกค้าของคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณล้างหน้าแบบถูกวิธีนะ ผิวหน้าลูกค้าของคุณเนี่ยก็จะสะอาดหมดจด ผิวเด้ง เฟิร์ม กระชับ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองค่ะ ลูกค้าคุณจะหลงรักคุณมาก และคุณจะสามารถสร้างเม็ดเงินได้เยอะมากขึ้นค่ะ เพราะลูกค้าจะยอมพึงพอใจกับเงินที่เขาจ่ายเขาจะต้องได้คุ้มค่าแบบเกินราคา ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ ท่านใดนะคะที่เปิดคลินิกความงามอยู่ หรือว่ากำลังอยากทำธุรกิจความงามนะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนอย่างไร วันนี้ทันเปิดสอนแล้วนะคะ ในคลาสของการเรียนนวดหน้า สร้างอาชีพ ก็คือจะสอนทุกขั้นตอนเลยทำตั้งแต่ทรีทเมนต์การนวดหน้า การฟื้นฟูผิวหน้า การยกกระชับปรับรูปหน้า เราจะเรียนกันแบบ 3 วันเต็มๆ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจได้เลย ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเรียนได้ เพราะที่นี่เราสอนแบบประกบตัวจับมือกันทำค่ะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ และมาเจอกันค่ะ วันนี้ธัญขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ